เอาละฮะในวันนี้เรากลับมากันที่ map Forsaken ในเกม Roblox กันแล้วนะฮะ คือมันจะมีตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก และได้รับการ rework มาก็คือ skin ของ วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน อย่าง Hacklord Shedletsky ครับ ไม่สิ ต้องพูดว่าตัวของ skin ไม่ได้โดน rework แต่แอนิเมชันโดน rework ครับ เดี๋ยวผมจะขอเล่าให้ฟังก่อนเลยนะฮะ ว่างาน rework อันนี้มันเป็นมายังไงกันแน่ และทำไมมันถึงดังมากๆ คืออย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับว่า skin นี้มีมานานมากแล้ว แต่แอนิเมชันของตัว skin นี้โดน rework ครับ คือคุณโบริส เขาได้ตัดสินใจทำ rework skin ของ วัน เอ็กซ์ วัน นั่นเองครับ โดยคุณโบริสก็ได้ลงคลิปไปเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งผ่านมาแบบสดๆร้อนๆ คลิปนั้นจะมีชื่อว่า Rework Hacklord Shedletsky Animation ก็เรียกได้ว่าทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยสนใจมากๆ ซึ่งพอผมได้ดูแล้วก็เรียกว่าออกแบบมาได้ดีมากๆเลยเลยครับ ในคลิปจะเป็นการ showcase เหมือนตามปกติทั่วไป เวลาที่ตัวละคร map Forsaken มีคลิปแอนิเมชันตอนเข้า map ที่บอกว่า killer คือใคร มีท่าตอนยืนนิ่ง ท่าเดิน ท่าวิ่ง ท่า เอ็ม หนึ่ง ท่าตอนใช้ Entanglement ท่าตอนใช้ Mass Infection ท่าตอน Unstable Eye และท่าอื่นอีกมากมาย มีไปยันท่าตอน kill ผู้รอดชีวิตให้ด้วยนะฮะ แต่พอเป็น skin ของ วัน เอ็กซ์ วัน เนี่ย แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีท่าตอน kill ตัว Shedletsky ด้วยนะสิ ก็เลยได้ว่านี่มันงานโคตรละเอียด ตั้งแต่ท่าแต่ละท่ายันโมเดลของตัวละครยังกับทีมงาน Forsaken ลงมาทำเองเลยเลยครับแถมยังมีให้ดูยันมุมต่างๆอีกด้วย พอในตอนท้ายคลิป เขาก็ได้ออกมาบอกว่าเขาใช้เวลาไปกับการทำแอนิเมชัน หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลย เอาจริงๆสำหรับผมว่ามันเร็วมากๆนะฮะ กับการทำงานขนาดนี้ออกมาได้ แถมยังมีบอกด้วยว่าจะให้เขาทำแอนิเมชันอะไรต่อไป พร้อมวงเล็บว่าฉันไม่ได้ทำงานให้กับเกมนี้ พอเห็นเขาตอบแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าเหมือนเขาอ่านใจใครหลายๆคนได้เลยเลยครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ผ่านมาได้ สาม สัปดาห์ ก็มียอดวิวสูงเกือบถึง ห้าแสน เลยทีเดียว คอมเมนต์ก็ไม่ต่ำกว่า สองพัน คอมเมนต์อีกด้วย ก็เรียกได้ว่ามีใครหลายๆคนสนใจมากจริงๆครับ และใช่ฮะ จากการอัปเดตล่าสุดแอนิเมชันที่คุณโบริสทำออกมา ก็ได้รับการใส่เข้าไปในเกมเรียบร้อยเลยครับ และมันก็ไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าได้มีอีกหนึ่งช่องที่ชื่อว่า Puria เอส เอฟ เอ็ม เอส ทำเป็นแอนิเมชันด้วยนะครับ โดยคลิปก็จะมีชื่อว่า True Passage of Violet ซึ่งคลิปนี้ได้ลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เองครับ ก็จะเป็นคลิปการต่อสู้ระหว่าง Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน ปะทะกับ Heartbroken Shedletsky นั่นเอง แล้วก็เอาเพลง True Passage of Violet ของคุณมิลลิมาเป็นเพลงประกอบอีกด้วยนะฮะ ผมที่ได้ดูไปแล้วเนี่ย ก็ถึงกับร้องว้าวถึงฝีมือการตัดต่อ การทำของพี่แกมากๆเลยครับ โดยที่คลิปนี้ค่อนข้างตรงกับในเรื่องของ Hacklord Shedletsky จาก Forsaken เลยครับ โดยในตอนเปิดคลิปมาจะเป็นตัวของ Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน กับ Heartbroken Shedletsky ที่ยืนประชันหน้ากันในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เป็นโทนสีเขียวกับดำฮะ ก่อนที่จะเริ่มตัดสลับหน้าของพวกเขาทั้งคู่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังเป็นการตัดสลับถึงส่วนต่างๆของร่างกาย ที่ทำให้นึกถึงเหมือนเวลาเราดูการ์ตูนว่าใครลักษณะเป็นยังไง มีอาวุธอะไรบ้างแบบนั้นเลยครับ และภาพมันก็จะฉายไปยังเหนือหัวของพวกเขา ก่อนที่ฝั่งของ Shedletsky จะพุ่งเข้าไปโจมตีก่อน และภาพมันจะตัดสลับเป็นพื้นหลังสีม่วงๆ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นภาพสถานที่บางอย่าง มุมกล้องก็จะค่อยๆซูมเข้าไปเรื่อยๆ เราจะเห็นเป็นโลงศพที่บนโลก มีรูปปั้นเหมือนโมเดลของใครสักคน ที่ในมือนั้นก็มีดาบรูปปั้นอยู่ด้วยนะ โดยข้างหน้าของหลุมศพนั้น จะมีคำว่า Bright Eye อยู่ด้วย อย่างที่เรารู้กันนะฮะว่า Bright Eyes ก็คือภรรยาของ Shedletsky เนี่ยจะหมายความว่าเธอได้จากโลกนี้ไปแล้วนั่นเอง ภาพจะตัดสลับมาที่ตัวของ Shedletsky ที่นั่งดื่มเหล้าด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดเอามากๆก่อนที่เขาจะทุบไปที่โต๊ะและคว่ำมันทันที แถมพี่แกยังไปทำลายข้าวของต่างๆในบ้านอีกด้วยเรียกได้ว่าเละเลยฮะ หลังจากนั้นภาพจะตัดไปหาใครสักคนที่กำลังเดินเข้ามา ในตอนแรกภาพมันจะเบลอมากๆ ซึ่งตัวที่วิ่งเข้ามา ผมว่ามันคุ้นๆมาก แต่จำไม่ได้ว่าเป็นใคร ถ้าใครรู้ก็บอกบุญผมด้วยนะฮะ กับตอนที่ใส่หน้ากากที่มีอยู่ครึ่งเดียว โดยจะมีสีเขียวและมีดาวสีแดงที่ตา หรือนี่อาจจะหมายถึงตัวของ Shedletsky ที่ได้เข้าสู่สายมืด ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ขาสี่ขาของสิ่งมีชีวิตปริศนา แต่ถ้าเราดูจากฝั่งขวาจะเห็นเป็นตัวของ Shedletsky ที่ใบหน้าของเขามีแสงสีเขียวนีออน ผมว่าคนคนนี้กับคนที่เราเห็นก่อนหน้าน่าจะเป็นคนละคนกันฮะ ซึ่งขาของสิ่งมีชีวิตนั้นก็คือพาหนะของ Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน ที่นั่งอยู่นั่นเอง คลิปก็จะเผยให้เราเห็นข้างหลังที่เดินตามเขาอยู่ มันก็คาดว่าน่าจะเป็น Shedletsky ใน skin ต่างๆ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือใบหน้าของเขาจะมีหน้ากากแปะเอาไว้อยู่ด้วย และภาพจะตัดไปที่ตัวของ Shedletsky ที่นั่งสวีทอยู่กับไบรท์อายหน้าสำนักงาน Roblox มันก็จะสลับไปที่หลุมศพนั้น ที่เราได้เห็นคำว่าไบรท์อายชัดมากกว่าเดิมพร้อมกับตัวของเขาที่มานั่งอาลัยอาวรณ์อยู่ตรงนั้น เราจะสังเกตเห็นถึงดอกไม้ที่วางตรงหน้าโลงของเธอ ก็คือดอกไม้ชนิดเดียวกันกับที่เขาเคยให้ฮะ ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นยืนพร้อมกับใบหน้าที่มีแต่น้ำตา และตัดสลับไปยัง Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน ที่มีสีหน้าเคร่งเครียดมากๆ เขาอยู่ในที่เดียวกันกับที่เราเห็นในตอนต้นคลิปฮะ พี่แกก็จะตวัดดาบ และระเบิดพลังออกมา แล้วก็ชูปลายดาบนั้นขึ้นไปบนฟ้า ก่อนที่พื้นหลังจะเปลี่ยนเป็นสีขาว ภาพมันก็จะตัดไปอีกครั้ง เราจะเห็นเป็น Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน ที่ต่อสู้อยู่กับ Pirate Shedletsky บนเรือนั่นเองฮะ ก่อนที่ Pirate Shedletsky จะแพ้ให้กับเขา และมันก็จะสลับไปที่การปะทะของคลาสสิก Shedletsky แน่นอนครับว่าก็พ่ายแพ้ให้กับเขาเหมือนกัน ก่อนจะตัดไปยังการต่อสู้ของเขากับเชฟ Shedletsky ที่ปะทะกันในห้องครัว ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเชฟก็แพ้ทันที คู่ต่อไปจะเป็นคู่ของเขากับฟิกเกอร์ Shedletsky ที่พยายามจะวิ่งหนีจากเขา แต่ก็ถูก Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน ขว้างดาบออกไปและแน่นอนครับว่าขิดแน่นอน ก่อนที่จะไปยังคู่ต่อไป นั่นคือ Fire Ninja Shedletsky ที่สุดท้ายก็พ่ายแพ้กับเขาไปครับ ซึ่งคู่ต่อไปจะเป็นตัวของเทรามอน Shedletsky ที่ในตอนแรกดูเหมือนจะเอาชนะ Hacklord ได้ แต่ในจังหวะที่หมุนอาวุธ Hacklord ก็ได้ใช้ดาบของเขา แทงเข้าไปแบบเต็มๆ แล้วก็ได้ไปสู้กับไมสโตนสี่ Shedletsky อีกด้วย ในตอนแรกฝั่ง Shedletsky ก็สามารถเป็นคนที่โต้กลับได้รัวๆ แต่สุดท้ายก็ถูกปัดดาบออกไปจนกระเด็น แล้วก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับ Hacklord อยู่ดี จนมาถึงสุดท้ายเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเป็น skin ของ Shedletsky ทั้งนั้นเลย และแล้วก็มาถึง Heartbroken Shedletsky ที่กำลังคลานอยู่ที่พื้น ส่วน วัน เอ็กซ์ วัน ก็จะเดินตามมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะตัดเข้าไปที่หน้าของเขา ก็เรียกได้ว่าโกรธแค้นแบบสุดๆ และใช้ดาบของตัวเองชูขึ้นมาเหนือหัว ซึ่งภาพก็จะตัดไปและขึ้นคำว่า Through Patches of Violet ที่เป็นทั้งชื่อเพลงและเนื้อเพลงนั่นเองฮะ แปลเป็นไทยก็คือท่ามกลางหย่อมสีม่วง ส่วนชะตากรรมของ Heartbroken Shedletsky ก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะฮะ คลิปนี้ก็เรียกได้ว่ามียอดวิวถึง สอง ล้านวิวเลยทีเดียว ทั้งนั้นที่ปล่อยไปได้แค่ สิบ กว่าวัน และมีคอมเมนต์เกือบ สี่พัน คอมเมนต์ด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเท่และสนุกแบบสุดๆ อย่างที่เรารู้กันดีฮะว่าตัวของ วัน เอ็กซ์ วัน ต้องการจะกำจัดเป้าหมายหลักของเขา ก็คือตัวของ Shedletsky ทุกคนทั่วทั้ง multiverse
ขอขัดจังหวะนิดนึงครับก่อนจะไปดูกันต่อผมขอฝากสปอนเซอร์แป๊บเดียวสั้นๆไว้ด้วยครับ
Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า หกร้อย บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบน ไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วแหละครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ ได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุด ห้าสิบ บาทเลยครับ แต่ผมก็ได้ลองไปอ่านมาเพิ่มเติมดู ก็ได้มีเขียนเอาไว้ว่า มีการอ้างอิงจากอดีตแอดมิน Roblox ตัวจริง นั่นคือคุณจอห์นเชดเลสกี้ และได้แรงบันดาลใจจากเอิร์ลคิงฮิสคริฟจากในเกม Limbus Company ส่วน Hacklord ก็คือเวอร์ชันที่ถูกบิดเบือน และออกล้างแค้น Shedletsky ทุกเวอร์ชันในจักรวาล หลังจากการตายของภรรยาไบรท์อายนั่นเอง นี่ก็อาจจะหมายความว่าที่เราเห็นเป็นหน้าของ Shedletsky จริงๆแล้ว คือเขาได้เข้าสู่ dark side และออกจากการ Shedletsky ในทุกๆจักรวาล หลังจากที่ภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองครับ และที่ผมได้ไปลองหาข้อมูลของ Hacklord Shedletsky เพิ่มเติม ผมก็ขอบอกก่อนเลยว่า Hacklord Shedletsky กับ Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน คือตัวเดียวกันนะฮะ แต่ที่ชื่อว่า Hacklord วัน เอ็กซ์ วัน ก็เพราะมันเป็น skin ของ วัน เอ็กซ์ วัน นั่นเอง ข้อมูลนี้ผมได้มาจากวิกิทั้งหมดนะฮะ เรามาดูประวัติของเขากันก่อนเลย ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครทราบเกี่ยวกับอดีตของ Hacklord มากนัก แต่ก็มีการสันนิษฐานได้ว่าเขาเคยมีเรื่องราวส่วนใหญ่เหมือนกับ Shedletsky ทั่วไป คือเคยได้รับการว่าจ้างจาก Roblox ในปี สองพันหก ก่อนจะลาออกในปี สองพันสิบสี่ และเขาก็เป็นเพื่อนกับผู้ดูแลคนอื่นๆ อย่างดูเซกา บิลเดอร์แมน ดูบิงเกอร์ และไบรท์อาย ต่อมาก็แต่งงานกันกับไบรท์อายในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองฮะ แต่แล้ววันหนึ่ง Hacklord ที่เป็นเวอร์ชันที่เสียหาย ก็หาทางแก้แค้น Shedletsky ทั่วทุกจักรวาล หลังจากการตายของภรรยาของเขา ซึ่งก็คือไบรท์อาย ซึ่งก็ไม่รู้ฮะว่าทำไมไบรท์อายของ Hacklord เธอเสียชีวิตได้อย่างไร แต่หลังจากที่เขากล่าวโทษตัวเองในการตายของเธอ เขาก็ได้ออกไปกำจัด Shedletsky ทุกคนที่มีอยู่ ส่วนความสัมพันธ์ของเขากับ วัน เอ็กซ์ วัน ก็ไม่ทราบว่า Hacklord สร้าง วัน เอ็กซ์ วัน ขึ้นมาเพราะความเกลียดชังเหมือน Shedletsky ปกติไหม แต่อย่างไรก็ตาม ก็มีมุมมองที่สันนิษฐานว่าตัวของเขานั้นไม่ได้สร้าง มันก็เลยทำให้เขาแต่งตัวเหมือน วัน เอ็กซ์ วัน และใช้ความสามารถเดียวกับเขานั่นเอง นี่อาจจะหมายถึงว่า Hacklord ไม่ได้สร้าง วัน เอ็กซ์ วัน ขึ้นมา แต่เขากลายเป็น วัน เอ็กซ์ วัน แทนซะเลยครับ เรามาดูความลับของ Hacklord Shedletsky กันดีกว่าครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Hacklord Shedletsky ได้แรงบันดาลใจจาก Erlking Heathcliff แถมดีไซน์ของเขาก็ยังถูกอ้างอิงจาก Wild Hunt Heathcliff ด้วย นอกจากนี้แล้ว ก่อนที่จะถูกออกแบบใหม่ เขามีชื่อว่า Erlking Shedletsky ด้วยนะฮะ ซึ่ง Erlking ก็เป็นชื่อเดียวที่ได้มาจากต้นแบบของเขา นั่นก็คือ Erlking Heathcliff ครับ ในส่วนของเพลงในโหมด Last Man Standing ของเขา ก็จะมีเพลงธีมพิเศษร่วมกับ skin Heartbroken Shedletsky ซึ่งเป็น skin ของ Shedletsky ที่อ้างอิงจาก Heathcliff อีกด้วย และเพลงนั้นก็คือรีมิกของ True Passage of Violet เป็นเพลงเดียวกับที่เล่นในด่าน Canto หก สี่สิบสี่ และ หก สี่สิบแปด ของ Limbus Company นั่นเองฮะ แถมเขายังมีแอนิเมชันพิเศษ ที่อ้างอิงถึงทักษะของ Wild Hunt Heathcliff และ Erlking Heathcliff อย่างเช่น Skill Mass Infection ที่อ้างอิงจากท่า Great Sword Lane ของ Erlking Skill Entanglement อ้างอิงจากท่า Requiem ของ Wild Hunt ถึงแม้จะคาดเดาได้ยาก แต่แอนิเมชันตอนฆ่าของเขา อาจจะอ้างอิงจากท่า Smackdown ของ Erlking อีกด้วยนะ อีกท่าที่อาจจะดูฝืนไปหน่อย แต่ Skill Rejuvenate the Rotten ก็อาจจะอ้างอิงจากท่าการพักของ Wild Hunt ด้วยนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราว ว่าทำไม Shedletsky ได้กลายมาเป็น killer ซะอย่างนั้นสำหรับผมว่ามันน่าสนใจมากๆเลยฮะ จากตอนแรกที่คุณโบริสได้ทำงาน rework ออกมาเล่นๆ แต่ก็ได้มีช่องโพเรีย เอส เอฟ เอ็ม เอส ที่ได้เห็นงานของเขา ก็หยิบเอามาทำเป็นแอนิเมชันถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจในตอนนี้ ก็ยังสามารถหาซื้อได้อยู่นะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือหายไป ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ